กินอะไรเนาะ
สบายดีพี่น้อง มาอยู่ในช่องบ่าวคำไวคือเก่ามื้อนี้ทุกคนเลยป้าทุกคนมื้อนี้ถือว่าบุญบานเนาะทุกคนเนาะ <laughs> พาหลานสาวเนาะทุกคนเนาะแล้วก็
แต่ระวังมันถูกที่นาเด้อ ยัง
น้าสาวแล้วก็ยายเสรีแล้วก็น้องสาวเนาะทุกคนแล้วก็
เลี้ยงบุฟเฟ่ต์เป็นภูแบบที่
น้องชายคำฮุงเนาะทุกคนเนาะมากิน
เออนะเจ้าภาพ
อัน บุฟเฟ่ทุกคนเลยบุฟเฟ่อัน
เจ้าภาพแบบว่า
หมูกระทะเนาะทุกคนเนาะ เอ
เอาตัวนี้บ่
อนี่ ร้านหน่อยกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไว้เดิน
ยักษ์
ขอบใจไอ้ไว้แม่เจ้าภาพ
<laughs>
เออเจ้าภาพ
สาธุสาธุนี่ติ
อืม
<laughs> เออ นี่ทุกคน พาหลานสาวมากินหมูกระทะ
ซื้อกันเด็กนู้ออกแล้วบ่
อีปิดแล้วป่ะนี่
ยังดิ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่น
มีนะคนกับไข่ก็คือเล็ก
โอ้ก็ปิดแล้วนะ
จมจมอยู่เนาะว่าเงินเดือนออกแล้วบ่ว่าสิมาเลี้ยงหมูกระทะเนาะทุกคนเนาะ
หาหา
เนี่ย
เออคำใบก็พาเพิ่นมา
เด็ก
เลี้ยงหมูกระทะทุกคน
คือกันมาคือกันเด็กนู้
ก็สิประมาณนี้แหละ
อยากกิน
เอาไปที่หา
เพิ่น อีเตี้ยตัวน่ะ
ยังเบิด
มาเด้อพี่น้อง
ว้าวว้าว มาตัว
นี่นะทุกคน เอาเลย
คน
ใช่
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้
โอ้ โอ้มันเฮ็ดอีหยังเนี่ยนี่
ไว้ ไว้
เฮ็ดอีหยังเนี่ยนี่
ลิงเย็นได้เลยมันคือสิปีซะแล้ว
ไว้เรียนบ่อีดีได้โซ่กิน
เออเห็นอีบีมันเอาลงสตอรี่มันกินอีหยังมันกินมาเด้อพี่น้องมันว่า
มันบอกภาษาไทยด้วย
เออ
อ๋อ
เอออีนี้มันจะเป็น
แซ่บบ่เจ้า
ยูทูบเบอร์ล่ะ
แซ่บบ่
ดีใจ
มีดูเข้มมาได้
นี่แหละอยากได้รถถีบ บ่ได้ดอกรถถีบนั่น
ก็เอาเพื่อนใส่
อารมณ์
เจอนี่
บุฟเฟ่ต์นะทุกคน
นี่นะทำกินตำบักหุ่งหมูคนโบราณ
สบายดีท่านผู้ชม
เออ
กินตำบักหุ่งบายดีตามทุกคนวันนี้ทำมา
สบายดี
เอามา
กินหมู
แต่แต่มันก้อน
ค่ะ
เขียวเขียวออก
<laughs> ใช้ใช้ยิงแขวมาเบิ่งกัน ใช้ยิงดีๆติแหละ
เขียวหาง
แขวออกมาทุกคนพาสาวๆมากินหมูกระทะ
เขียวหาง
ไว้สิริถึกใจแหล้วเนาะบ่าวคำไว้กินข้าวมาแล้วทุกคน
เลยไปอยาก
ก็เลยบ่อยากให้มา
ทำไมลุกและสันเว้ย
มา มาให้เพิ่น
เจ้าก็เจ้าก็บุกินที่สุด
ไม่บ่ก็กินนั่นแหละ
รถมีด
<laughs> บ่รถ อันบ่รถก็มีเนาะเขาไปอยู่เนาะ
จะบุกินที่เขาจะขายรถแล้ว
อ๋อนี่เด้สวยก็เว้าหยอกซื่อ
หยอกหยอกก็บ่ได้เนาะบ่หยอกก็ไล่กันนี่โลด
เออ เว้าหยอกก็ว่ามันต้องกินย่านแต่เปลืองงบเว้ยอะไรดอกเนี่ย ไปแล้วทุกคน
มันกินเขาไก่ว่าไร
เออ
ขี่รถมาป้ามันจะบ่ได้ย่างเมื่อบ่
ยืนเดียวแค่อยู่บ่
อืม
เขาบ่ได้มาส่งให้เด้อ
หมายบาท
เออ บ่เครียดว่าซั่นย่างขี่รถขึ้นขึ้นรถเออนอนก็นอนว่าขี่รถเมื่อเฉยเนาะ
ก็คือว่า ไป ว่า
ถ้าได้ขับรถ
อื้อหือ
ให้แบบอย่างมากจะดี
ไม่แล้ว
แดงซึ่งแดงซึ่ง
ก็เลยบัดนี้
งูเจาะงูมา
ขึ้นให้ท่านเด้อ มันเป็นเขียวหมูแหละ
เลี้ยงเอ้ย
เฮ็ด
อืม เราไป
นี่ทุกคน ก็ ที่มันมืดหน่อยจังหน่อย คือมืดแห้งใช่ปะ
แบบนั้นมันแจ๋งเนาะ
อ่ะยายเอายายเอาโทรศัพท์มาเบิ่ง
น้องแม่น้องแม่
แม่
ใส่
แม่แต่คอยกับ
เลยน้ำฝอย
ขอกับป้าป้าของบริเคยว่าหายเช้าเลยได้แต่ของ
เอา กำลังเสริม
ปลาเลย
เออน้ำฝอยแหละ
ของไฟของจับบ่
เออ
เด็กๆบ่เคยมาหาดเนาะทุกคนเนาะ
มันมันที่ว่าโอ๊ยมันเอิญง่ายดิ ขาว
พาเด็กๆมาหาดได้มื้อนี้
ตาเป็นหยาเป็นโบเป็นโบสิ้น
แต่บ่
แต่
โอ้พ่อพ่ออยู่แล้วค่ะ เขาโทรหาเขาแล้ว
พอแล้วลูก ไอ้อันมันมันแข็งมันสิตกไอ้ลูกคอยก่อนเอาเอาอันเนี้ย ไปเลยก่อน
ไปบ่อยแล้ว
ตารางไปให้เลยให้ดี เออให้เลยจับ
ว่าอ่ะอ่ะเขาจะมีเงินก็มีเช่างาม
ขนาดบริได้ชุดน้อยยังไงเนาะ
เฮ็ดทรงงามเปลี่ยนเพิ่นขนาดตอบแชทกับอันนั้นเรื่องเรื่องมันยังเหนื่อยไปที่เปลี่ยนไม่เคยได้ถือ
เออ หน้าแบบที่เป็นอย่างนั้นเนาะ
อุดหนุนซวยอุดเอ้ยอุดหนุนซวยอุดอุดหนุนเครื่องซอยยายเชอรี่ในเด้อพี่น้อง
ทางเครื่องมือสอง
เครื่องมือสอง
เจ้างามงาม
จักน้อยได้
นุ่งได้บ่ด้นดอกเนาะพี่น้องเนาะสามสี่ปี
ไปเย็นในที่ร้าน โอ้ไหว แม่เอา
นุ่งกำลังได้ สามสี่ ปีเซลออกดิ
บ่โดนเนาะสามสี่ปี
อืม
ฮะ ไปเถอะไง
โอ้เอานางแบบไปถ่ายรูปบ่เว้นนี่
เพื่อนอะไร
คล้ายๆกัน
เออ
เอาแกะอีกอันหนึ่ง
มันแบบมันมาติดเนาะ แบบห่อติดเนี่ย
ค่าน้ำมันกูที่
ที่มันเหมือพี่น้องเอ้ย
ใส่น้ำมันก่อนบ่ ใส่น้ำมันก่อนบ่
ใช่จะมาโทรศัพท์เลย
เอา
ลองรีบโทรศัพท์มาก่อน
โทรศัพท์กับความจำสิเต็มนะถ่ายคลิปกับขางอยู่
กินอะไรใหม่ไวมาไว
จะได้บาทนี่จะได้ iPhone นี่
บ่ได้ iPhone
โทรศัพท์คอยหูแปดพันวิดีโอเป็นสอง
เออสิบสามสิบ
ยังไม่ไป
พันหรือยังบ่มี
เอ้า
ตัวนี้จะ มันสอง
อ้าตักมันนี้ไว้
ยังยังกี่มั้งก็
คอยหูดีโทรศัพท์
เป็น
หูแปดพันวิดีโอกับสองพัน
เวลาหลับมันก็ไม่มีกินปานใดเนาะ
แล้วมันเป็นอย่างแบบเราไม่เคยรัก
ตัวนี้เวลาเขาลบออกแล้วมันมันยังไปค้างอยู่บนใดบนหนึ่งนะโทรศัพท์
โทรศัพท์เพจ
ขามันกระตุกพี่น้องเลย
ถ้าหากไปค่ะ ขอใจว่าหา
แต่ว่าเฮ็ดคลิปลงแล้วก็
ถูกเนี่ย
มันเป็นแบบ
เพราะว่า
มันค้างนะทุกคนแต่จริงแล้วมันเป็นนำ
ไม่เต็ม
แค่นี้อะไรบ่
โทรศัพท์ความจำมันเต็ม
จะบอกเอาอะไรตามอย่าง
คือว่าเอาเสียงลง
เอามาแล้วเลย
เดี๋ยวกินบ่เสร็จถ้าสิกิน
นี่
สิบสี่
เสียงเล็กลง
ไว้นะ
ดื่มเสร็จเนาะ
ต้องเห็น
ดื่มน้ำอีกบ่
อืมนี่เลยนะ
แบบคักเนาะมีแต่ของเราเองเนาะเหนื่อยเหนื่อยนอนเนาะ
อ้างไง
แค่นี้แค่นี้
เอายังผัก
ทางสะดวก
เอาผักเน่ผักเอา
ทางสะดวก โอ้ยมันหาฉันบ่ของเลย
ขีบเอาลดแล้ว ร้านบุฟเฟ่ต์ก็บ่มีคนมีแต่โต๊ะเดียวนะทุกคนสองโต๊ะเนาะ
จะต้องคอมเมนต์เมนเมาบ่
เข้ามาเด้อเข้ามาเด้อเข้ามาเข้ามา
เมาเมาบุฟเฟ่
อืม
เมาเมา แบบเมาหารบุฟเฟ่เพื่อ
อืม
แต่งงาน
เออ ว่าแต่อย่าใส่นี่ที่ นี่มันที่มันต้องอะไร ยัง
ไปหาข้าวมากินเนาะ
เอาอย่างลูก เอาเถอะ
โอ้หมักติดเลย
เนี่ย เออ
มีน่ะมีน้ำมันหมูเป็นขวดบ่ว่าสิมาหาเนี่ย
สลัดไม่หมดหรอก นี่มาเมื่อกี้ นี่ มาเมื่อเสร็จ
เบิ่งสิลองเอาไข่ใส่แจ่ว เอาว่าแซ่บแล้วไข่ใส่แจ่ว
แต่ดีเจภูมิบอก
อืม
ก็เก่ง กินบ่เบิดแล้วทำไม
เออกินบ่เบิดเข้าไม้ได้
เนี่ยอยากเลิก
ผู้ใดไม้ผู้ใดผู้ใดถือไม้ถือล่างล่างถ้วยเด้อ
ว่าท่านหูว่าท่านหูกดของบุฟเฟ่นะเออตัวตัว
มีแต่ว่ากินอย่างเดียวเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวอีนี่ใส่ขี้บัวอยู่เราไปจัก
อยู่แล้ว
อยู่เลย
ล้างถ้วยเด้อ
เออเรากินเขาอะไรเถื่อ
จงถก
อยู่ล้างถ้วยได้เด้อกินบ่เบิดนะ
ใครกินมาเบิดหลังถวย
เขาบอกทำไม่ได้หรอ
ยังไงเลย
นี่หน่อยฉันมีประมาณสิบชั่วโมง
ได้ไปคือว่าเห็น
ผู้ใหญ่เหรอ
คอยขนาดคอยกินมีมาซองหมอ
บุฟเฟ่ผู้ใหญ่สี่สิบห้าพัน
ยังบ่ไหน เลย
เด็กน้อยจังสิบ่ฮู้คือกันเนาะทุกคนว่าสิไล่เท่าไหร่ถ้าเบิ่งบิลนะทุกคน
บ่ได้
สี่สิบห้าพันก็ประมาณ ร้อยหนึ่ง ร้อยบาทเนาะ เออประมาณ
คุยลอยหนึ่ง
เออพอดีพอดีร้อยหนึ่งทุกคนคนละร้อย
ห้าร้อย
อร่อยกับอีกเล็กหน่อยเลย
ห้าร้อยละ
เล็กหน่อยจะ
คนพอดีห้าร้อยมั้ง
ผู้ใหญ่ห้าร้อย
ห้าร้อย
เล็กหน่อยบวกเล็กหน่อยเล็กหน่อยเล็กหน่อยเป็นบ่นั้นห้าสิบบ่ บาทบ่
อืม
เป็นห้าสิบบาทไปตาม
คนละร้อยร้อยหนึ่งสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยผู้ใหญ่ห้าร้อยบาททุกคนห้าร้อยบาทเงินลาวก็สิประมาณ อะไรสี่สิบห้าเนาะไล่มาสี่สิบห้าเนาะ
หนึ่งห้าสิบเลย
ห้าสิบหรือเปล่า
อืม
ห้าสิบ
สอง
แสนหนึ่ง
แสนห้า
สองแสนสองแสนห้าห้าร้อย ผู้ดีสามแสนป้ายอะไรประมาณ เงิน เงินกีบทุกคนเงินบาทห้า ห้าร้อยห้าร้อยป้ายเนี่ยเนาะ
มันมา
คนจะ
ใส่บวงเลย
ให้ดูจ้ะ
มีบ่บวง
เลือก
ยายบวงมันนะยาย มีบ่บวง
ไปกินมาพี่ปูยังเอากุ้งห่อใส่เกี๊ยวที่สูมาฝากลูก
โอ้ยสิมานอนดียังบ่หาลงไส้บ่มีไผนอนนำก็ไผบ่ได้ซื้อเพื่อนเขาก็หาหาลงไส้นอนผู้เดียว
บู
มันหักลูกมัน
หาที่ดีดอก บ่ได้เหตุผลพอจะคือบ่มานอนน้ำพอนี่บ่มีไผนอนลงไส้เขาไทยเราบ่ได้ซื้อเพื่อน
พ่อไป
ปลาไข่ปลาไข่ไปลงไต
ไม่ต้องใจใส่
รอเราบ่ได้หัก
บางเบ้นนี่เขาไอ้เจ็กให้เจ็กไปเอาหากูแน่สิเมื่อมีโดน จักหลายว่ะมอง มองสบายใจเพิ่น
ไปอีก
ให้หมดเลยได้ อะไรอันนั้นเอาออกเอาไข่ตอก
เอาไข่ปอกฮะ หนายังปอกไข่ นี่
ใส่เข้าบ้านมา
กินแบบนี้กินแบบคึกคักเลย
โอ้ย
จะได้บ้านที่เงาไว้
ทุกคนกินบุฟเฟ่ต์แล้วก็ฝนตกทุกคนเอ้ยมาเมียนมาสดินพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนมันฟ้าเข้ามานี่ทุกคน เอาสิ ข้างคืนอยู่นี่ก็เมียอีกเนาะทุกคนเนาะกับยายสิริ ตากไว้อยู่ในห่มกับมันพาเข่าทุกคนเอ้ย เอาตรงเลยเอา สอบมาปกไว้ทุกคน นี่ <laughs> อยู่อยู่บ่เนาะ ปกไว้เนาะทุกคนเนาะกินบุฟเฟ่ต์แล้ว กินกันทั้งป๊บทั้งแลนพี่น้องเอ้ยย่านฝนตกทางบักตุดิน อ่ะน่าจะได้อยู่ดอก เพราะว่าเขาอยากมันพาเขาซื่อๆพี่น้องเอ้ย ฮะ นี่บ่ บ่มันพระมันพระหอดแต่นี่บ่หอดพี่ ตกมันก็ปิ้วแล้วเปล่า เฮาสินอนอยู่นี่ทุกคน เฮาสิเอาสาดมาปูนอนอยู่นี่ทุกคน คือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เออ ปูสาดก่อนทุกคนฝนตกพี่น้องเอ้ย นอนมวนได้มื้อแลงฝนตก นี่เนาะทุกคนเนาะเฮาก็ให้ยายสิริเป็นคน จัดแจงสถานที่เนาะนี่มักทุดินทุกคน เฮามานอนเผานี่แหละ <coughs> กินอิ่มแล้วก็ นอนบัดนี้ทุกคนเอ้ย <laughs> เอาเด้อทุกคนเด้อ อี พี นี้ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย พาน้องสาวและยายเสรีแล้วก็หลานสาวเนาะทุกคนไปเลี้ยงหมูกระทะเพิ่นว่า <coughs> โอ้ยสสมาไอเลยเด้ เพิ่นว่าอยากกินหมูกระทะทุกคน หลายมื้อแล้วบ่ได้กินร้านหน่อยก็ว่าแต่ข้าวอ้าย ฝากเงินมาให้เนาะทุกคนเลี้ยงหมูกระทะเพิ่นกินสนัดวันนี้คิดอยากอีกเนาะทุกคนเนาะ อี พี นี้ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเฮาสองผัวเมียได้ทุกคนเด้อ พอกัน คลิปหน้าทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย นอนก่อนพี่น้องเอ้ย